รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advance Isuzu X Series หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ไทยประกันชีวิต
Perspective สัปดาห์นี้ครับเรามาอยู่กันที่บริเวณชายหาดหัวหินนะครับ เนื่องจากว่าเรามีนัดกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ สมัยก่อนเขาก็เป็นนักศึกษาธรรมดาคนหนึ่งนะครับ แต่หลังจากผ่านการประกวด thestar ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงแหละครับ
รักการร้องเพลงตัดสินใจเลย ประกวด
ปล่อยให้ฉันนอนหลับตา
บี้ซูเปอร์สตาร์นี่คือเบื้องหน้า แต่เบื้องหลังผมโดนด่าเยอะที่สุด
ชีวิตของเขาได้กลายไปเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ไม่มีเวลาให้กับตัวเอง สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปีเนี่ยทำงานตลอดเลยนะครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่เราจะต้องพาเข้ามาหัวหินในสัปดาห์นี้แหละครับ เพื่อที่จะพาเขานั้นมาเที่ยวแบบที่คุณผู้ชมทั่วๆไปได้เที่ยวกันบ้างนะครับ จริงๆ ปกติได้ไปเที่ยวกับเขาบ้างไหม
เที่ยวอ่ะ
นอกจากไปเชียงใหม่กลับไปหาคุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ผมไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเยอะมากนะ ส่วนใหญ่ถ้ามีเวลาว่างก็ใช้เวลาในการพักผ่อนมากกว่า เวลาทำงานเราทำงานเยอะไงทำงานแบบทั้งวันอะไรเงี้ย บางครั้งก็เจ็ดวันแปดวันต่ออาทิตย์ใช่ไหม
อืม ครับ
พอมีเวลาว่างเราก็ไม่ได้อยากทำอะไรแล้ว
อืม
พักร่างกายพักสมอง
เป็นไงครับพี่บี้เสร็จคอนเสิร์ต
ครับ
สิบ ปีไป feedback เป็นไงครับ ได้ข่าวว่าโอ้โหคนประทับใจกันเต็ม
feedback ดีนะคนชอบได้ไปดูป่ะ
ไม่ได้ไปครับ
เตะมาดีกว่า <laughs> ดีคนมาดูค่อนข้างเยอะ แล้วเธอล่ะมาเป็นจังหวะยังไง ในคอนเสิร์ตครั้งที่แล้วอาจารย์ไปดู
อ่าอ่า
ปกติอาจารย์ด่าบ่อย พออาจารย์ไปถึงปุ๊บดู แกชอบ แล้วพอจบจากคอนเสิร์ตเนี่ย เราเดินมาข้างหลังฮอก็จะมีกลุ่มแฟนคลับเนี่ย ยืนรอจับไม้จับมือก่อนขึ้นรถตู้
เต็มเลยอ่า
เดินจับไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อาจารย์
ก็กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับดีกว่า
มารอจับมือ
อุ้ยพี่ชอบมากเลย รอจับมือรอจับมือ
ขี่ม้าไหม
ได้แต่ขี่ไม่เป็นนะ
มาถึงหัวหินทั้งที
แล้วแต่คุณ อ้าว เอาไป
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ไป เริ่มแรกเลยผมชอบร้องเพลงชอบแล้วก็รักการร้องเพลงเราก็รู้สึกว่าเออความฝันนี่มันค่อนข้างจะยากแต่เราก็เก็บไว้ในใจลึกๆแต่ว่าโดนเพื่อนหลอกตอนนั้นบอกว่าเอ้ยร้องดีนะตั้งแต่ฉันเล่นกีตาร์มาเนี่ยแกร้องเพลงดีที่สุดแล้วล่ะ
เออ
<laughs> ก็ที่ดูเนี่ย
เขาหล่อหรือเขาชมจริง
เรารู้สึกว่าเขาหลอก
เออ
แต่ว่าณเวลานั้นเราเชื่อ <laughs> แล้วก็เลยเหิมเกริมฮึกเหิมนะ ชมเข้าชมเข้าหลายๆวัน ช่วงนั้นก็มีรายการ thestar มาประกวดที่เชียงใหม่พอดี
อืม
ด้วยความหัวหมอถ้าไปประกวดกรุงเทพคนเยอะคนเก่งเยอะ ตาย เชียงใหม่เนี่ยเออคนจะน้อยลงเปอร์เซ็นต์การได้เนี่ยจะเยอะขึ้นตัดสินใจเลยประกวด ไอ้วันที่เข้าไปต่อคิวอ่ะ เหวอเลยเพราะว่าคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยแต่งตัวมาเต็มมากบางคนวอร์มเสียงโอเปร่าอยู่ บางคนเต้นบัลเล่ต์บางคนดีดกีตาร์แล้วก็กูมีอะไรวะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เส้นทางเดินวันนี้ ไม่มีใครคอยชี้ ว่าดีร้าย
แต่ว่าเออมาอย่างน้อยเนี่ยเวลากล้องมันมาถ่ายเราแบบนั่นใครลูกเนี่ยลูกออกทีวีอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งความฝันเลยชอบแกล้งอยาก
อ๋ออยากออกทีวี
อยากทีวีนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราตัดสินใจเข้ามานะ
อ๋อ
ดังดวงอาทิตย์ร้อนแรงแผดเผาใจ โหดร้ายเพียงใดทางที่
จบจากบ้าน thestar ปุ๊บแทนที่จะได้เป็นนักร้องก่อนเขาบอกว่าคุณอ่ะ ร้องเพลงก็พอไหวนะไม่ค่อยแต่ไม่ค่อยได้อะไรอ่ะคุณไปทำการแสดงก็แล้วกันนั่นเป็นเหตุผลที่เราได้ทำการแสดงละครเรื่องแรกเรื่องรอยดีแห่งรักนะฮะ
เฮ้ยแต่พี่ก็ร้องเพลงมาอยู่สักพักหนึ่งไม่ใช่เหรอครับ
อืมเล่นละครก่อน
อ๋อเหรอพวกท่า I love you อะไรเนี่ยนะเอามาที่หลังเหรอ
มาทีหลัง ซิงเกิลไอ้ I Need Somebody ที่บอกเมื่อกี้มาจากการเล่นละครเรื่องแรกเราได้ร้องเพลงประกอบละครส่งเข้าไปในบอร์ดผู้บริหารเขาเฮ้ยทำไมมันร้องเพลงนี้ดีจังเลยวะเพลงประกอบละครเนี่ยน่าจะทำอัลบั้มให้มันสักอัลบั้มหนึ่ง
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่บอยหัวหน้าผมนะก็เลยทำอัลบั้มให้และเพลงที่ทุกคนรู้จักกันคือ I Need Somebody นี่ตามมา
I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ
แล้วเราเริ่มมีโอกาสได้เข้าไปเล่นละครเวทีเรื่องแรกคือบัลลังก์เมฆ The Musical
อืม
รับบทเป็นปกรณ์มันก็หินอยู่อ่ะเพราะว่าอยู่ดีๆไอ้ผู้ชายคนนึงเนี่ยร้องเพลงก็ไม่ค่อยได้เล่นละครโทรทัศน์ไปเรื่องเดียวต่อไปก็ลงละครเวทีแล้วก็อ้าวตายแล้วจะทำได้ไหมเนี่ย
งั้นควรทำอย่างไร บอกได้ไหม ก่อนก็เบื่อจะตายไม่อยากเป็นอย่างนี้
ช่วงนั้นจำได้เลยเรียนกับหม่อมน้อยแทบทุกวันเลยเรียนร้องอีกเรียนเต้นเรียนการแสดงโดนด่าอีกก็เยอะณเวลานั้นใจก็เริ่มมีความชื่นชอบเรื่องละครเวทีแล้วพอนี่พอมันผ่านเวลาไปเรื่อยๆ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 พี่บอยเขามาบอกว่าพี่มีความฝันนะอยากจะเอาละครเวทีของเมืองไทยอ่ะเข้าไปสู่บรอดเวย์ให้ได้ให้เขารู้ว่าคนไทยอ่ะเป็นยังไงเขาบอกว่ามวยไทยเนี่ยไปแล้ว อาหารไทยไปแล้ว การท่องเที่ยวเนี่ยไปแล้วแต่วงการบันเทิงละครเวทีเนี่ยยังไม่ได้ไปสู่สายตาของต่างประเทศ แต่เวลานั้นเราก็ยังไม่รู้อะไรเฮ้ยดีพี่ไปเลยเอาเลยเต็มที่ผมเชียร์เป็นกำลังใจให้สุดท้ายแล้วเนี่ย หวยมาออกที่ตัวเองไปเปล่า <laughs> เราไปหรือเปล่าเขาให้ผมตัดสินใจอยู่เป็นเวลา เกือบเกือบปีเหมือนกัน
อืม
ระหว่างนั้นก็สับสนมากไปถามใครหลายๆคนแล้วก็มีทั้งคำตอบที่บอกว่าควรจะไปหรือไม่ควรจะไปสุดท้ายมาได้คำตอบกับตัวเองว่ามันเป็นโอกาสที่ดี ถ้าเรามัวแต่ตัดโอกาสทิ้งไปอ่ะเราไม่รู้ว่าในในอนาคตข้างหน้าเราจะได้รับโอกาสดีๆอย่างนี้หรือเปล่าไป ทุกๆครั้งที่ไปเราจะดูปฏิทินเลยสามสิบ สี่สิบวันหกสิบวันเก้าสิบวันบ้าง
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
นับถอยหลังเลย <laughs> อยากกลับคิดถึงบ้านมากแต่กลับไม่ได้เพราะ
อยากกลับเหรอ ไม่บอกพี่บอยเหรอบอกไหม
เขารู้อยู่แล้วเขารู้ทางแววตาว่าเราเราอยากกลับบ้านแต่ว่าเฮ้ยอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ตรงนั้นได้คือเรารู้สึกว่าเราอยู่เมืองไทยมาเนี่ยเราทำงานมาค่อนข้างเยอะแล้วล่ะทั้งร้องทั้งเต้นทั้งการแสดงเราได้รับอะไรสิ่งสิ่งต่างๆจากคนดูมาเยอะชื่อเสียงบ้างเงินทองบ้างความนิยมชมชอบรางวัลอะไรอย่างเงี้ยทุกคนให้เราหมดเลยอะแต่เราคืนอะไรให้กับเขาเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากผมคิดว่าครั้งเนี่ยเป็นการเสียสละทิ้งงานที่เมืองไทย ไป แล้วถ้าเกิดเรื่องนี้มันประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็จะเอาชื่อเสียงนั้นน่ะกลับมาให้ประเทศไทยนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราไม่ทำให้เรายืนตรงนั้น ชีวิตอยู่ที่นู่นน่ะสิ่งที่เราชอบคือเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆแต่ว่าการอยู่ที่นู่นเนี่ยมันลำบาก
ลำบากยังไงครับ
ตั้งแต่เริ่มเลยภาษาเลยแค่การพูดจาเนี่ยเราก็ไม่ได้แล้วจะสั่งเบอร์เกอร์ไก่ได้เบอร์เกอร์เนื้อ
จริงเหรอสั่งว่าไงสั่งว่าไง
เออ ก็บอกว่าเนี่ยจะ chicken burger
อ่า
แล้วมันต้องถามเลย เออเออก็ได้มาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแค่ปัจจัยสี่อาหารการกินก็ไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ
โหลำบากมากผมรื้อภาษาในหัวทิ้งหมดเลยผมต้องมาเริ่มเรียนใหม่ตั้งแต่ A B C D F G เพราะผมคิดอะไรผิดๆมาตลอดเลยอย่างเช่นการพูดอย่างเงี้ย I am B ไม่ใช่ I'm I am B เนี่ยอะไรวะมันต้องเป็นคนดัดจริตอย่างนี้แต่ว่ามันคือเรื่องจริงมันจะทำให้เขารู้เรื่องแล้วมันก็จะสื่อสารเรามาเริ่มแงะตั้งแต่คำง่ายๆเหล่านี้เลย
เพื่อนมีไหม
เพื่อนเนี่ยเรียกว่าต้องซื้อใจกันอย่างหนักมากเลยนะ เพราะว่าวันที่เราไปถึงเนี่ย เราจะเห็นสายตาเลยว่า ทีมงานทุกคนและเพื่อนๆหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะมองว่า คุณเป็นใครทำไมคุณถึงมาได้รับบทตัวนำที่นี่ พวกฉันทำงานวงการละครเวทีมาเป็นเวลา สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีบ้าง ฉันยังไม่ได้เป็นตัวนำด้วยสายตา บรรยากาศผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในห้องเรารู้สึกได้ เราไปถึงเราก็แนะนำตัวด้วยความนอบน้อม สวัสดีครับ My name is B นะ <laughs> มีอะไรบอกผมได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าเป็นการร้อง การแสดง การเต้น การใช้ชีวิต มีอะไรแก้ไขมาทุกอย่าง ผมต้องการเรียนรู้ครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะทุกคนก็ยังไม่เชื่อว่าการอ่อนน้อมถ่อมตัวแบบนี้ พวกเราไม่เคยเห็นในสหรัฐอเมริกา มันต้องมีลูกเล่น มีลูกไม้อะไรแน่ๆแต่ซึ่งผมไม่มีทำงานไปได้สักระยะหนึ่ง เขาเห็นว่าบุคคลคนนี้ไม่ได้มีพิษมีภัยใครจริง ๆ ผมมาที่นี่เนี่ยมาทำตามความฝันของทุกๆคน หรือความฝันของเรามาขอความช่วยเหลืออย่างถ่องแท้อย่างแท้จริง หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเริ่มได้เพื่อนมา
เรียกได้ว่าต้องไปปรับตัวเรียนรู้วิถีชีวิตใหม่
นี่ยังแค่การดำเนินชีวิตแต่ละวันนะ
ยังไม่รวมถึงการซ้อม
ไม่รวมถึงการซ้อมในแต่ละวันอีก มันขนาดไหนคิดดูดิ
ซ้อมหนักมากเลยเหรอครับ
เอางี้ช่วงซ้อมของของที่นู่นเนี่ยสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทุกๆหนึ่งชั่วโมงจะมีเบรกห้านาที วิ่งไปถึงห้องน้ำหมดเวลาละ <laughs> วิ่งกลับมาก็หมดละแล้วสิบโมงเช้าต้องเริ่มเลย ไม่มีการมาคุยเล่นกัน ใครมีอะไรยังไงมีของอะไรใส่มาให้หมดเริ่มเลยหนึ่งชั่วโมงเบรกห้านาทีมีพักกลางวันชั่วโมงหนึ่ง กลับกินข้าวเสร็จกลับมา ซ้อมต่อ แต่ว่ามันก็แฟร์คือหกโมงเย็นปุ๊บปั้งทุกคนเลิกทำงานถึงไหนอะไรยังไงใครค้างค้างตรงไหนหกโมงเย็นปุ๊บเลิก Miss Catherine Bingham, I'm ready for my lesson. ซึ่งการเล่นจริงในครั้งนั้นที่นิวยอร์กเนี่ยเขาเรียกว่าการ present งานให้กับนักลงทุน โดยเอาของเนี่ยไป present ให้เลย ให้นักลงทุนดูผู้ที่คร่ำหวอดในวงการบรอดเวย์ดู นักวิจารณ์ดูทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเอามาดูให้หมดเลย มันจะมีนักกฎหมาย license ต่างๆเอามาดู So if we dance here, no one will know. And if we laugh here, no one will know. สเกลตอนนั้นจะไม่เยอะมากประมาณ สองร้อย กว่าที่นั่ง แล้วก็เหมือนกับละครมหาลัยละครโรงเล็ก เปลี่ยนเสื้อผ้าสักสองสามชุด มีฉากนิด ๆ หน่อย ๆ ให้เห็นว่ามันคืออะไร มีเครื่องดนตรีไม่เยอะมาก ให้เห็นว่าความรวมทั้งหมดคืออะไร นี่คือ process ของมันในการ present ของณเวลานั้น
เอาเรื่องอะไรไปครับ
เรื่องข้างหลังภาพ เรื่องข้างหลังภาพเราเอาไปแปลเป็นภาษาอังกฤษ มันถูกเปลี่ยนชื่อเป็น waterfall As it's been for generations, but the western wind is blowing.
ณเวลานี้ก็ได้รับ feedback ที่ค่อนข้างดีนะฮะ ตอนอยู่ที่ แอล เอ ต้องยอมรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด่าเละเทะจมดิน ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด แล้วก็ปรับทุกอย่างพยายามปรับทุกอย่างไม่ว่าของตัวเราเอง skill ของตัวเรา หรือว่าบทเพลงทุกอย่างปรับปรับมาใช้กับซีแอตเทิลซีแอตเทิลนี่ถือว่าประสบความสำเร็จ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชอบ เหลือเสียงกรนด่าเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
But the western wind is blowing.
เราได้ไปเล่นที่นิวยอร์กโรงเล็กมาแล้ว เราได้ไปเล่นที่ แอล เอ มาละ ขายบัตรคนดูเต็มที่ เราได้ไปเล่นที่ซีแอตเทิลมาแล้ว เหลือการเข้าไปที่บรอดเวย์ เหลือการแก้บทนิดหน่อย
อืม
ติดต่อนักลงทุน คุยด้านธุรกิจต่างๆ โรงละครพร้อมอะไรพร้อม ถ้าทุกอย่างพร้อม เราจะมีโอกาสเข้าบรอดเวย์ ต้องใช้คำว่ามีโอกาสนะ เพราะว่าเราไม่ได้มั่นใจว่าเรื่องนี้มันจะเข้าได้จริงหรือเปล่า
เออ
มันต้องรอลุ้นให้ปัจจัยทุกอย่างมันพร้อม
เปอร์และทีมงานทุกคนสัมผัสได้เลยล่ะครับ ว่าสิ่งที่ทำให้พี่บี้นั้นได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่อยู่เสมอ เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่ได้รับโอกาสมานั้น ตัวพี่บี้เองไม่เคยปฏิเสธโอกาส แถมยังนำโอกาสเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเองให้เหมาะสมอีกด้วยล่ะครับ